สวัสดีค่ะ ช่วงวันหยุดยาวนะคะ มีหลายข่าวที่ทำให้เกิดความเข้าใจคลาดเคลื่อนเราไปเริ่มที่เกมสยองขวัญกันก่อนนะคะ เป็นเกมผีฝีมือคนไทยนี่แหละค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเกิดดราม่าขึ้นมานะคะ กับประเด็นเรื่องของการใช้ผีนางรำตอกย้ำความน่ากลัวในเกมค่ะ แต่ว่าข่าวที่ออกไปเนี่ยก็ดูจะบานปลายไปมาก ผู้ผลิตเกมต้องออกมาชี้แจงว่าไม่ได้ถูกห้ามถูกแบนเรื่องการใช้ท่ารำแต่อย่างใดค่ะ แจกความหลอนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่งมาเป็นเรื่องค่ะคุณผู้ชมสำหรับเกม Home Sweet Home นะคะ เป็นเกมแนวผจญภัยสยองขวัญอิงความเชื่อลึกลับของไทยค่ะ ก็ถูกเปิดประเด็นผ่านทวิตเตอร์อันนี้นะคะ ของภูวพัฒนสกุลที่ปรึกษาคณะอนุกรรมการ e-sport ค่ะ ตอนแรกเขาบอกว่าเกมนี้โดนกระทรวงวัฒนธรรมสั่งห้ามนำท่ารำไปใส่ในเกมแต่ข้อมูลที่วิพากษ์วิจารณ์กันในโซเชียลก็เริ่มคลาดเคลื่อนไปนะคะ ผู้พัฒนาเกมเลยต้องออกมาย้ำว่าไม่ได้ถูกสั่งแบนค่ะ แต่ว่ามีการถูกตักเตือนจริง ครั้งตอนไปติดต่อขอใช้ข้อมูลนาฏศิลป์ว่าเกมเนี่ยอาจจะทำให้คนกลัวจนไม่อยากเรียนนาฏศิลป์ไทย จึงได้ปรับเปลี่ยนลดความน่ากลัวลงไปค่ะ
เราไม่ได้ถูกกระทรวงวัฒนธรรมแบนเกมหรือว่าสั่งห้ามใช้ท่ารำอะไรพวกนี้ครับอ่าแล้วก็ ท่ารำที่อยู่ในเกมก็ไม่ได้คิดขึ้นมาเองก็เป็นท่ารำจริงๆนั่นแหละเราเคยขอข้อมูลไปว่าอยากจะเอาข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับนาฏศิลป์ไทยท่ารำแบบฝึกหัดซ้อมรำเพลงไทยหรืออะไรพวกนี้ เข้ามาใส่ในเกมนะครับเพื่อให้มันถูกต้องซึ่งถูกปฏิเสธอพอถูกปฏิเสธมาแล้วก็โดนต่อว่าตำหนิวันนี้หน่อยว่าเกมเราไม่ได้ไม่ได้ส่งเสริมวัฒนธรรมแต่เป็น มันอยู่ในมุมของการทำลายวัฒนธรรมไทยด้วยนะอะไรเงี้ย มันทำให้คนกลัวพอคนกลัวแล้วคนไม่กล้า ไม่กล้าเรียนนาฏศิลป์อะไรกันอย่างเงี้ยซึ่งเราก็คิดในใจเนาะเฮ้ย หนังไทยมันก็มีต้องเยอะต้องแยะนะที่ทำละครไทยทำไมว่าเราอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ผู้พัฒนาเกม Home Sweet Home มองว่าดราม่าครั้งนี้เนี่ยอาจจะมาจากความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไปนะคะ ระหว่างพูดคุยการประชุมเพื่อพัฒนาวงการ e-sport ค่ะ ขณะที่โลกทวิตเตอร์บางส่วนก็มองว่าข่าวที่คลาดเคลื่อนเนี่ยทำให้กระทรวงวัฒนธรรมโดนด่าฟรีๆนะคะ ขณะที่อีกมุมนะมองว่าเกมเนี่ยไม่ต่างจากสื่ออื่นๆที่ก็มีภาพนางรำในเนื้อเรื่องเหมือนกัน ถ้าหากมองว่าเป็นการทำร้ายศิลปะวัฒนธรรมทำไมสื่ออื่นอย่างทีวีเนี่ยทำได้ ล่าสุดเมื่อคืนค่ะเพจหลักของเกมขอจบดราม่านะคะและชี้ว่ามันคือเรื่องที่ผ่านมาหลายปีแล้วค่ะวันนี้ยุคสมัยเปลี่ยนผมคิดว่าผู้ใหญ่หลายท่านคงปรับเปลี่ยนมุมมองไปแล้วก็ได้แต่หวังว่าอนาคตจะจับมือกันผลักดันอุตสาหกรรมเกมและคอนเทนต์ไทยไปเผยแพร่ชาวโลกด้วยกันค่ะ มาที่เรื่องของปามี่นะคะนักร้องสาวแล้วก็แฟนๆเนี่ยก็เป็นปลื้มกันยกใหญ่ค่ะเพราะว่าเธอถูกวาดรูปนะคะโดยดิสนีย์แล้วก็พิกซ่านับว่าเป็นนักร้องคนดังคนไทยคนแรกเลยก็ว่าได้ที่ถูกวาดเป็น character การ์ตูนค่ะแต่ไม่ถึงขั้นไปปรากฏตัวในแอนิเมชันเรื่องใหม่นะคะ เจ้าคาแรคเตอร์สีเขียวๆเรืองแสงผมหยิกเล่นกีตาร์ตัวนี้นะคะ ชื่อขวัญเอ่ยขวัญมาค่ะ ถอดแบบมาจากนักร้องสาวปามี่ เธอโพสต์ว่าขอบคุณดิสนีย์และพิกซ่ามากๆเลยค่ะ ที่ให้เกียรติวาดรูปมี่ แถมดูเหมือนว่าจะเป็นนักร้องไทยคนดังคนแรกนะคะ ที่ถูกวาดด้วย ต้อนรับแอนิเมชันเรื่องใหม่ปลายปีค่ะ เรื่องอัศจรรย์วิญญาณอลเวงแฟนๆเนี่ยก็เข้าไปยินดียกใหญ่นะคะ หวังจะได้เห็นปามี่ร่วมเฟรมในหนังแอนิเมชันยักษ์ใหญ่ ทั้งๆที่เอในตัวอย่างหนังก็ไม่มีนี่นะจนปามี่ก็ต้องแก้แคปชั่นนะคะ ชี้แจงเพิ่มเติมว่าตัวคาแรคเตอร์ของปามี่เนี่ยไม่ได้อยู่ในตัวหนัง ทางพิกซ่าเขาเลือกวาดเป็นศิลปิน ประเทศละคนค่ะ เรียกว่าเป็นการใช้การตลาดเนาะใช้คนดังแต่ละประเทศดึงความสนใจค่ะ ผ่านเส้นทางดนตรีกันมามากกว่า สิบห้า ปีนะคะสำหรับวงดังวง Jetset'er ค่ะ เคยหมดไฟมีวิกฤตวัยกลางคนเหมือนกันนะคะ แต่พวกเขาก็ย้อนกลับมาเติมไฟสร้างสรรค์ให้กับตัวเองได้ค่ะ ด้วยการไปทำงานกับศิลปินกลุ่มอื่น ก็เลยพาไปย้อนฟังนะคะ เพลงดังเพลงเดิมที่ไปไหนก็ต้องเล่นค่ะ
คุณกริษฐานะคะ
ขอบคุณครับ
หมดเวลาของข่าวเก้าโมงแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าพบกับเราสองคนได้ใหม่ยังคงอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ชมทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพราะมีเธอคนนี้เป็นที่รักและฉันไม่ได้ฝันไป ขอให้ลมช่วยพัดพาหัวใจสองเราให้ลอยไป ในคืนนี้ Oh, oh baby ฉันรักเธอเท่านั้น ใต้แสงจันทร์มีเพียงเรา